สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะและวันนี้ผมก็จะมารีวิวไชลด์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือตอนนี้ผมเห็นแบบคนถกเถียงกันเต็มเลยนะว่าจะสุ่มดีหรือเปล่านะ และผมก็จะมารีวิวในฐานะ Constellation ศูนย์นะฮะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรหรอก ซึ่งในคลิปคลิปนี้นะฮะผมก็จะมีการพูดถึง Artifact พูดถึงอาวุธ พูดถึงการ combo แบบ Burst นะฮะ แล้วก็จะมีทางด้านของทีมที่น่าเอามา combo ด้วยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น part ๆให้พลิกไปได้เลยนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาพูดถึงพรสวรรค์ของไชลด์กันก่อนละกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายที่สุดนะฮะ แล้วก็ไม่ลง detail เยอะเกินไปเนาะ เพราะว่า detail มันก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของ talent หรือพรสวรรค์นั่นเองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายแบบคร่าวๆ แล้วรวบรัดที่สุดละกัน อย่างแรกเลยนะ ก็คือทางด้านของโจมตีปกติของไชลด์ การโจมตีปกติของไชลด์นั้นก็คือการโจมตีแบบธนูนะฮะ ซึ่งการโจมตีปกติของไชลด์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก ฮิตด้วยกันนะ แล้วก็การชาร์จของไชลด์หรือก็คือการชาร์จยิงนะฮะ ก็จะเป็นการชาร์จยิงแบบธาตุน้ำนะ และธาตุน้ำนี้นะครับ เวลาโดนศัตรูจะแปะสถานะ Riptide หรือสถานะหยุดชะงักนะฮะ ซึ่งสถานะ Riptide สามารถทำงานได้ทุกๆพรสวรรค์หรือก็คือการโจมตีแบบปกติ การใช้ E แบบโจมตีใกล้หรือการใช้ Ultimate นะฮะ และการโจมตีแบบ สาม แบบนี้จะทำให้เกิดสถานะที่ต่างกันไปเนาะ ให้จำไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ซึ่งการชาร์จยิงแบบปกติจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ Riptide นะ และการชาร์จยิงแบบปกติซ้ำไปที่ศัตรูตัวเดิมที่ติดสถานะ Riptide แล้วจะทำให้เกิด Riptide Flash ซึ่งสถานะนี้จะทำให้เกิด เอ โอ อี Damage ที่เป็นธาตุน้ำนะฮะ ให้แก่ศัตรูรอบข้าง อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างทำให้เกิดแบบระเบิดขึ้นมานั่นเองเนาะ ก็ดีไป แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือการทำให้ศัตรูที่ติดสถานะ Riptide นั้นได้ตายลงไป หรือสิ้นชีพนั่นเองนะ จะทำให้ศัตรูตัวนั้นแจกจ่ายสถานะ Riptide ให้แก่ศัตรูรอบข้างทั้งหมด ถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของสถานะตีใกล้ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Fall Legacy Raging Tide และการกด E ของไชลด์จะทำให้ไชลด์นั้นไปสู่สถานะการตีใกล้นะฮะ ซึ่งสถานะการตีใกล้ของไชลด์นั้นจะตีเป็นธาตุน้ำ และในสถานะนี้ไชลด์เองก็ยังสามารถชาร์จโจมตีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ และการตีในสถานะนี้จะทำให้เกิด Riptide Flash ให้แก่ศัตรูที่ติด Riptide อยู่แล้วนะ หรือก็คือสถานะหยุดชะงักนั่นเองเนาะ และการที่ทำให้เกิด Riptide Flash นั้นจะทำให้เกิดความเสียหายน้ำวงกว้างนะฮะ ย้ำว่าวงกว้าง อันนี้คือดีมากๆ ทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาที ซึ่งสถานะเนี้ยเป็นตัวหลักเลยแหละที่ทำให้ไชลด์นั้นเด่นในเรื่อง ดี พี เอส นั่นเองเนาะ หรือก็คือ Damage นั่นเอง แต่ข้อเสียหลักๆเลยนะของการใช้ระยะประชิดนะฮะ ก็คือ cooldown ที่ค่อนข้างที่จะ นานเอาเรื่องนั่นเองเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เปลี่ยนตัวละครภายใน สามสิบ วิ ไชลด์จะมี cooldown การโจมตีแบบระยะประชิดอยู่ที่ สี่สิบห้า วิเลยนะ เวลามันบังคับให้เปลี่ยนนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนทันมันก็อาจจะแบบ สามสิบ นิดๆแหละอะไรก็ว่าไปนั่นเอง แต่ถ้าเกิดยิ่งเราเปลี่ยนเร็วเท่าไหร่ cooldown มันก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวนะฮะว่าจะไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนตอนไหนนะ เพื่อนๆก็สามารถดูตรงหัวของไชลด์ได้นะว่าถ้าเกิดมันเกือบจะหมดเวลาแล้วมันจะขึ้นเป็นแสงแบบอุลตร้าแมนขึ้นมาบนหัวไชลด์นะว่าเออจะหมดเวลาแล้วนะต้องเปลี่ยนนะอะไรอย่างนี้เนาะถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของ Ultimate ของไชลด์นั่นเองเนาะซึ่ง Ultimate นี้นะฮะก็จะมีอยู่ สอง บทบาทหลักๆเลยอยู่ที่ว่าเราอยู่ในสถานะโจมตีใกล้หรือไกล ซึ่งการโจมตีในสถานะตีไกลนั้นจะทำให้ไชลด์นั้นสร้างความเสียหายน้ำวงกว้างไปด้านหน้าของไชลด์และการทำความเสียหายวงกว้างนี้จะทำให้ศัตรูที่โดนนั้นติดสถานะหยุดชะงักหรือ Riptide ซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้วนะฮะการใช้ Elemental Burst ในสถานะตีไกลนั้นจะทำให้ไชลด์นั้นได้พลังงานคืนถึง ยี่สิบ หน่วยด้วยกันด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีของการใช้สถานะตีไกลนั่นเองเนาะ แต่ทางกลับกันนะฮะ ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะตีใกล้แล้วใช้ ultimate นั้นจะทำการทำความเสียหายธาตุน้ำแบบรุนแรง ย้ำว่ารุนแรงมากๆเลยนะ แบบตีใกล้หนึ่งครั้งนะฮะ และหากศัตรูที่โดนท่านี้ไปนะฮะติดสถานะ Riptide อยู่ก็จะทำให้เกิด Riptide Blast ทันที และอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ Riptide Blast ก็เป็น damage เสริมนะอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก หกร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งมันจะเพิ่มเยอะขึ้นไปอีกนะ ผมก็เลยแนะนำนะให้ติดสถานะ Riptide ก่อนที่จะใช้ ulti ไว้ก่อนนั่นเองเนาะ ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของพรสวรรค์ติดตัวของไชลด์ ซึ่งจะทำให้สถานะการติดหยุดชะงักของไชลด์นั้นเพิ่มอีกไป แปด วิเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน และ talent ถัดมานั้นก็เป็น talent ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากและเป็นตัวหลักที่ทำให้ไชลด์นั้นโหดมากๆนะฮะ ก็คือการที่ไชลด์นั้นตีติด cri ในสถานะตีประชิดนั้นติด Riptide ให้กับศัตรูนะฮะ ซึ่งแปลว่าทุกๆ ครั้งที่เขาอยู่ในสถานะตีประชิดและติด Critical เขาจะแปะสถานะ Riptide ให้แก่ศัตรูนั่นเอง อันนี้ดีมาก บอกเลยค่ะ อันนี้คือไฮไลท์ของไชลด์เลย และสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็คือพรสวรรค์ติดตัวที่โดดเด่นจากตัวอื่นๆเลยนะฮะ ก็คือการแจก talent หนึ่ง level ให้แก่โจมตีปกติทุกตัวที่อยู่ในปาร์ตี้ อันนี้คือดีมากๆนะ เพื่อนๆอาจจะแบบ เอ้ย ก็เฉยๆนี่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดดีๆนะฮะ ตอนหลังๆ หรือท้ายๆเกมนะ การอัพมันแพงมากนะ อันนี้แค่แสนสองใช่ไหม แต่ถ้าเกิดพูดถึงแบบตัวละครที่แบบอัพไปสูงกว่านี้หลายแสนนะฮะ กว่าจะอัพได้แต่ละขั้นหลายแสนมาก แล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะมาก การอัพหนึ่งขั้นนั้น มันไม่ใช่แบบว่าเพิ่ม damage แบบนิดๆหน่อยๆนะ เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มอะไรก็ว่าไป เพิ่มเยอะนะครับ มันเพิ่มเยอะมากนะ บางตัวนี่คือเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลยก็มีนะ เพราะฉะนั้น talent นี้เป็น talent ที่ค่อนข้างที่จะมีคุณค่ามากสำหรับตัวไชลด์นั่นเอง และถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มดาวนั่นเองเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากในช่วงแรกนะ นอกเหนือจากการลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จริงๆก็ดีแหละ แต่มันอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็การเพิ่ม Recharge ไวขึ้นถึง สี่ หน่วยด้วยกันเนาะ ก็โอเค แล้วก็เพิ่ม Damage Skill Raging Tide ก็โอเค แล้วก็เนี่ยฮะเวลสี่ขึ้นไปก็คือจุดที่ทำให้ไชลด์นั้นเริ่มจะโดดเด่นนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะ การปลดกลุ่มดาวสีนั้นจะทำให้ Rip จะทำให้ศัตรูที่ติด Riptide นั้นเกิด damage ขึ้นทุกๆสี่วิไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะฮะ มันจะบังคับให้เกิดเนาะ ถ้าเกิดไม่เกิดจากการที่เราไปตีศัตรูจนเกิด Riptide Slash นั้นก็จะทำให้เกิด Riptide Flash ในทุกๆสี่วิ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง passive ที่โหดมากๆสำหรับตัวไชลด์เองนะฮะ แบบแปะสถานะ Riptide ปุ๊บก็วิ่งหนีอะไรก็ว่าไป หรือว่าก็ไปเสริมเพื่อนหรือไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นหนึ่งใน damage หลักๆในการสู้แบบระยะยาวนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก แล้วถัดมาก็จะเป็นกลุ่มดาวห้าก็เพิ่ม damage นะฮะ แล้วก็กลุ่มดาวหกนั่นเอง ซึ่งกลุ่มดาวหกนี้สำคัญมากและเป็นตัวที่ทำให้ไชลด์นั้นโหดมากๆในสถานะหกดาวนะ ก็คือการทำให้ไชลด์นั้นอยู่ในสถานะการตีประชิดแบบ forever หรือตลอดกาลนั่นเองเนาะ เพราะว่าอะไรนั้น เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือพอปลดกลุ่มดาวนี้แล้วจะทำให้ทุกๆครั้งที่ไชลด์นั้น ulti หรือปล่อย elemental burst มันจะทำให้ skill cooldown ของไชลด์นั้นกลับกลายเป็นศูนย์นั่นเอง และก็สามารถเข้าสู่โหมดการโจมตีระยะใกล้ได้อีกครั้งหนึ่งในทันทีเลย อันนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของไชลด์และทำให้คนนั้นทุ่มเทกับตัวไชลด์เยอะมากๆ รวมถึงผมด้วย <laughs> ผมกำลังคิดจะอัพมันอยู่จนถึงเวลหกนะ ก็เลยแบบเออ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  น่าน่าโดนอยู่เหมือนกัน ถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของอาวุธของไชลด์นั่นเองเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีอาวุธหนึ่งอยู่ที่เพื่อนๆอาจจะลังเลและกำลังคิดอยู่ว่าน่าเอาหรือเปล่านั่นเองเนาะสำหรับใครที่มีอยู่แล้วนะฮะสามารถใส่ไชลด์ได้นะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเพิ่มอัตรา critical ซึ่งดีมากๆ เพราะยิ่งไชลด์ติด cri บ่อยเท่าไหร่ แปลว่ายิ่งแปะ Riptide ได้เยอะขึ้นเท่านั้นนั่นเองเนาะ และสถานะนี้นั้นก็สามารถใช้งานได้ในระยะประชิดด้วยเช่นเดียวกัน ดีมากๆ ย้ำว่าดีมากๆ แล้วก็เหมือนกับที่ผมอธิบายไปนะฮะ การตีประชิดนั้นดีมากๆ เพราะฉะนั้นการใช้ธนู Sky Harp จะเป็นหนึ่งในทางที่ดีที่สุดสำหรับไชลด์ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ ไม่อยากใช้ Sky Harp หรือไม่มี Sky Harp ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าธนูอย่าง Rust เองก็ใช้ได้เหมือนกัน ธนู Rust นี้บอกเลยว่าสถานะนี้ใช้ได้กับการโจมตีปกติแบบระยะประชิดของไชลด์ และอันนี้คือถือว่ารีด damage ออกมาได้ดีมากแบบแรงมากๆเลยนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นไปทาง Elemental Burst มากเท่าไหร่ แต่การโจมตีปกติคือแรงจัดๆ แต่ถ้าเกิดพูดถึง Elemental Burst นะฮะ ผมแนะนำนี่เลยก็คือ Stringless ซึ่งจะทำ Elemental Burst กับ Elemental Skill แบบแรงๆ ให้กับตัวละครไชลด์เลยนะ ก็คือการเกิด Riptide Flash อะไรพวกนั้นนะฮะ มันจะมีสถานะที่เกี่ยวข้องกับ Elemental Skill อยู่ ซึ่งตัว Stringless เองก็จะเพิ่มสถานะพวกนั้นให้แรงขึ้นนั่นเองเนาะ ก็จริงๆผมก็จะมีแบบรีวิวการตีแบบการใช้แบบ Stringless เป็นตัว Burst นะฮะ แต่ว่าไม่ใช่แบบเซตที่ผมแนะนำนะ เซตที่ผมแนะนำจริงๆก็คือนี่เลยครับ Rust ผมแนะนำมาก ดีมากๆ และหาง่ายด้วย จริงๆไม่ได้ง่ายมากนะ แต่อาจจะต้องสุ่มแหละ แต่ก็ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็อาจจะมีกันแหละ แต่พูดถึงคือ ถ้าเกิดไม่มีธนู บี พี ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ผมแนะนำสองอันนี้เลยเป็นหลัก ที่เหลือก็แล้วแต่การใช้งานนะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำการฟื้นฟูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใช้ไม่ไม่จำเป็นจะต้องฟื้นฟูไวขนาดนั้นนะ และเนื่องจากมันก็มีบ่อที่ค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะฮะ ก็คือ หกสิบ หน่วยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็นพวก damage เป็นหลักดีกว่า ถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของ Artifact ของไชลด์นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้นะ มันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างที่แนะนำนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะตีแบบแรงๆ โดยการชาร์จนะฮะ ผมแนะนำเป็น Wanderer นะ หรือก็คือเซตนี้นะฮะ Wanderer Troop เพราะว่าการโจมตีในสถานะการตีใกล้ของไชลด์นั้นก็สามารถมีเอฟเฟกกับตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งดีมากๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเอาแบบชิลๆก็แนะนำเป็น Gladiator หนึ่ง ชุดนะฮะ หรือก็คือ สอง เซตนั่นเองเนาะ แล้วก็เซตไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเน้นไปทางไหน อย่างเช่น กายภาพแบบใช้ธนูก็ไป Bloodstain อีก สอง อัน หรือจะไปแบบทาง Ultimate ก็นี่เลยฮะ Noblesse เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายนะ อันนี้ก็ดีมากๆ เพราะผมก็ใช้ตอนที่ไปรีวิว Burst เนาะ จริงๆแล้วมันมีอีกเทคนิคหนึ่งในการเล่นตัวไชลด์นะ ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ก็คือการใช้พวกเซตเพิ่มความเสียหายแล้วแต่ธาตุต่างๆนะฮะ เพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพวกนี้ก็จะมีแบบไฟด้วยนะฮะ อย่างเช่น Lava Walker หรือว่า Thunder Shooter ที่เป็นสายฟ้านะฮะ ซึ่งสถานะพวกนี้มันจะดีต่อเมื่อถ้าเกิดเรามีตัว sup อย่างเช่นฟิสเป็นตัวรอง และให้ฟิสนั้นปล่อยสายฟ้าปล่อยนกนะฮะ ให้จิกสายฟ้าเข้าไปแล้วเราก็ตีให้มันแรงขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะศัตรูจะติดสถานะไฟฟ้านั่นเอง อันนี้ก็ดีมากๆ แล้วก็จะทำ combo กับตัวฟิสได้ด้วย เพราะเป็นธาตุน้ำแล้วก็ไฟฟ้าสายฟ้าเนาะ ก็ดีมากๆ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการเล่น แต่อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะฮะ เพราะเราจะต้องติดสถานะให้กับศัตรูตัวนั้นๆด้วย และสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็คือทีม composition หรือก็คือทีมของไชลด์นั่นเองนะฮะ ซึ่งทีมของไชลด์นะผมจะแนะนำอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเพิ่งมา มันยังมีให้ทดลองอีกเยอะเนาะ แต่ที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดีนะฮะ ก็จะมีทางด้านของฟิสเอง ที่ปล่อยนกและ combo กับไชลด์ที่เป็นธาตุน้ำนะฮะ แล้วก็ชิงหลิงเองที่ปล่อยหมีพ่นไฟแต่อาจจะขยับไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันยังมี ultimate ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ทำให้เกิด evap หรือก็คือระเหยได้ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ชีฉีเองที่เวลาเราปล่อย skill E นั้นจะทำให้ไชลด์นั้นมีเหมือนแบบลูกบอลน้ำแข็งวนรอบนะฮะ แล้วทำให้ศัตรูนั้นโดนธาตุน้ำแข็งไป แล้วเวลาเราตีธาตุน้ำจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะแช่แข็ง อันนี้ก็ดีมากเช่นเดียวกันนะฮะ จริงๆยังมีอีกหลายตัวนะที่ combo ได้อย่างเช่น ultimate ของเคย่านะครับ แล้วก็ดิโอนาที่ปล่อยเกาะน้ำแข็งเนาะ ลิซ่าที่ปล่อยป้อมสายฟ้าอะไรก็ว่าไปนะ คือมันมีหลาย combo อีกมากมายนะ ให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้กันนะ เพราะฉะนั้นผมยังไม่แบบ confirm นะว่าอันไหนเป็นอันที่ดีที่สุด แต่ผมก็แนะนำให้คร่าวๆได้นะฮะว่าแบบไหนที่น่าเล่นจริงๆเนาะ เพราะว่าไชลด์เองก็เป็นธาตุน้ำนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะ combo ได้กับหลายๆธาตุเลยนั่นเอง ก็โดยรวมแล้วก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวไชลด์เองที่ผมได้ทดลองมานะ แต่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าผมก็จะอัพไชลด์ให้กลายเป็นกลุ่มดาวหกในเร็วๆนี้นะฮะ ใครที่อยากดูก็สามารถติดตามได้เลยนะ เพราะผมจะมีการเปิดคลิปอะไรก็ว่าไป ก็ส่วนท้ายคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการ showcase นะฮะ การทำ damage หลักแสนนะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่า damage หลักแสนนี้ไม่ใช่ว่าสามารถแบบเอาไปใช้ง่ายๆนะครับ เพราะอันนี้คือการ set up การเอามาทำเฉยๆ และอันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนว่าผมทำเล่นๆนะฮะ และผมทำเพื่อ challenge ตัวเอง เพราะผมอยากทำ challenge ทำ damage หลักแสนกับทุกตัว ถ้าเกิดผมมีทรัพยากรพอนะ แต่ตอนนี้อยากก็เอาทีละตัวแล้วกัน <laughs> ก็นั่นแหละฮะ ผมอยากทำ challenge ทำ damage หลักแสนให้กับทุกตัว กับศัตรูที่อยู่ในโลกเดียวกันนั่นเองเนาะ อย่างเช่นดอกไม้ที่อยู่ในโลกเดียวกับผมณปัจจุบันนั่นเองนะฮะ ก็โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่เข้ามารับชมด้วย แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้
はっほっやあえいよっほっバーバラ、行くよ。ほっとはっ
はっ。
元気出してよ。えい、吸引テスト開始。
みんながそばにいてくれれば。はっ、隙を見せるのはほんの一瞬だ。
とはっはっほっ
みんながそばにいてくれれば。痛いから我慢しろよ。
なんなななんなんな。
いってててて、一体どこから。